สวัสดีครับ นะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับวันนี้นะฮะก็เป็นเครื่องบินนะครับเป็น ของ บริษัทนะฮะ WLTOYS นะครับก็นะฮะก็จะเป็นรุ่นของ Cessna นะครับ182นะครับ3 Channel 2.4 GHz นะครับ Radio Control Airplane นะครับ ก็เป็นระบบ ควบคุมแบบ3ช่องนะครับหรือ3 Channel นะฮะ ครับโอเคนะครับก็เป็นระบบ RTF นะฮะก็คือกึ่งพร้อมเล่นนะครับก็ เป็นวิทยุนะครับ3 Channel นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะฮะ 25C อันนี้ก็ Max Power นะฮะ มอเตอร์นะครับก็คือเป็นมอเตอร์3ลูกนะครับ ก็คือเป็น 3 in 1 นะครับก็คือใช้มอเตอร์3ตัวในการหมุนใบพัด1ใบนะครับซึ่งจะให้กำลังดีมากนะฮะ โอเคนะครับ ก็มิติของปีกนะครับ ความกว้างของปีก50เซนนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ30เซนหน่อยๆนะครับเกือบ40นะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะฮะโอเคครับเรามาแกะดูกันเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องบิน3 Channel ที่เหมาะกับการฝึกบินนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวลำ ครับ ประกอบชุดไฟอะไรต่างๆมาเรียบร้อยนะครับการ control ก็ใช้ servo 2ตัวนะครับในการ ควบคุมหางเสือแล้วก็แผ่น up down นะครับ ใบพัดนะครับเนี่ยนะฮะสังเกตนะครับ มันจะเป็น มอเตอร์3ตัวนะครับหมุนแกนใบพัดตัวเดียวนะฮะเฟืองมอเตอร์เป็นเหล็กแล้วนะครับแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้ มีรูระบายความร้อนด้วยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะไม่มีนะครับตัวนี้น่าจะปรับปรุงมาแล้วนะครับ วิธีการนะฮะเริ่มต้นก็แค่ประกอบปีกแค่นั้นเองนะครับก็ใส่ลงไปนะฮะแล้วก็ขันน็อต ตรงนี้นะครับ ในกล่องนะครับก็มีชุดล้อนะครับ แล้วก็ใบพัดสำรองนะครับ แล้วก็มีไขควง นะครับนี่ก็เป็นไขควงนะฮะแล้วก็น็อต น็อตนะครับต้องเก็บให้ดีๆนะครับมีมาให้ตัวเดียวนะครับเป็นน็อตล็อกปีกนะครับ ตัวนี้ก็เล็กพกพาง่ายนะครับชิ้นงานสวย นะครับวัสดุก็จะเป็นโฟม EPP นะครับฉีดขึ้นรูปนะฮะ รหัสรุ่นนะครับ F949 นะครับเซตหน้า182นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นน้ำหนักเบานะครับโฟมซึ่งมีความเหนียวเวลาตกก็ไม่ทำให้แตกหักได้ง่าย นะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นน้ำหนักเบานะครับ ครับล้อก็เสียบใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับแต่งนิดนึงให้มันฐานล้อมันตรงแค่นั้นเองนะฮะ นี่ก็ชุดล้อหน้านะครับก็เสียบใส่ได้เลย โอเคแล้วก็มี อันนี้เป็น ฝาปิดถ่านฝาปิดแบตเตอรี่นะครับ ส่วนในนี้ก็มีที่ชาร์จนะครับ เป็นที่ชาร์จแบบ USB ชาร์จแบตได้พร้อมกัน2ก้อนนะครับแต่แบตเตอรี่ในกล่องแถมมาให้แค่ก้อนเดียวนะครับ เป็นแบต WLTOYS นะครับตัวนี้เป็นแบตแท้ติดลำก็ 3.7 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์ 25C นะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ใช้ถ่าน6ก้อนนะฮะ นะครับ ก็จะมี หน้าจอดิจิตอลนะครับแสดงระดับสัญญาณแล้วก็ระดับ ฐานรีโมทนะครับ ก็เป็น แสดงการทำงานต่างๆนะครับของระบบ ว่าตัวไหนควบคุมในชิ้นส่วนไหนของเครื่องบินนะครับประมาณนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ ก่อนเล่นนะครับเราก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ เสียบแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บเราเปิดรีโมทนะฮะ โอเค สิ้นสุดเสียงสัญญาณก็คือการจับคู่ กับรีโมทเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ปิด ฝาแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ล็อก แค่นั้นเองนะครับ โอเค นะครับก็มาดูการเลี้ยวของหางเสือเลี้ยว servo นะครับ นี่ up down นะครับขึ้นลง ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแค่นี้ นะอันนี้ก็เป็นพื้นลูกรัง หินแดงๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นจากพื้นได้ นะครับก็ต้องพุ่งเอาด้วยมือนะครับ จริงๆถ้ามีพื้นที่เรียบๆตัวนี้สามารถวิ่งขึ้นแล้วก็ล่อนลงบนพื้นได้เลยนะครับอันนี้ก็ได้เวลาขึ้นก็พุ่งเอา นะครับพื้นที่ไม่เอื้อมหน่อยนะฮะเวลาลงก็เดี๋ยว ล่อนลงเอาได้นะครับโอเคครับผม โอเคนะครับลมมันมาจากด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมเวลาผมพุ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นว่ามันตกนะครับก็คือเครื่องบินในการเร่งจีนต้องปะทะลมนะครับก็คือขึ้นทวนลมแต่นี่คือผมบินหนีลมมันก็ขึ้นยากนิดนึงโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาใหม่ นะครับเพราะว่าข้างหลังผมมันบินไม่ได้มันเป็นตึกนะครับ พุ่งขึ้นสูง ครับ ลมมันแรงนะฮะ ไม่ใช่อุปสรรคนะครับก็ยังบินได้อยู่นะฮะ ค่อยๆประคับประคองนะครับ โหปีกแอนเลยฮะลมแรงมาก ลมแรงๆอย่างนี้เราก็ล่อนเอานะครับ ก็ยังพอสู้ลมได้พอสมควรนะครับอันนี้ลมแรงเลยทีเดียว ครับก็ตก2รอบแล้วนะครับลมมันแรงควบคุมยากนิดนึง นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับสมบูรณ์ 100% นะครับ โอเคเอาใหม่นะฮะลมนิ่งก็บินใหม่ โหลมแรงนะครับ เรือก็ล่อนเลยนะครับ แล้วเครื่องล่อนเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมล่อนลงแล้วนะฮะ ครับอันนี้ก็ล่อนลงกับพื้น หินลูกรัง นะครับ ก็ราคานะครับก็ลงไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับส่วนใครชื่นชอบตัวนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้ นะครับผม โอเค